พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะหาอยู่หากินได้แล้วก็สิเมือเฮือนแล้วได้นี่ค่ะ เลาะท่งเลาะนาเมือจังว่าจักกะเบิ่งเนี่ย เลาะท่งเลาะนานี่นะ เลาะท่งเลาะท่งเขา ย่างตามคะนาเมือนี่นะ เบิ่งคะนาด้วยนะ เป็นหลุมเป็นบ่อ กระตุกกระตักกระตุกกระตักอยู่นี่นะ ย่างแล้วสิโหทิ่มสิโหคิดนี่นะ สิโหคิดโหงายอยู่นี่นะ เบิ่งเอาผู้เฒ่าย่าง นี่เลาะท่งเมือนี่ ข้าวนี่นะ โอ้ย อยากกินข้าวก็อยากกิน พี่น้องซ้อมป่ายเอ้ย หิวข้าวแหม เออ สิเป็นลมเลยเนี่ย ผู้เฒ่าผู้โอ้เนาะ เออ วงนี้เนี่ย เลาะท่งเมือบ้าน เออ คันแม่นมันมีเสถียรก็ต้องเข้าใจเด้อ เลาะท่ง เลาะท่งนา หงายหน้าหงายหลังอยู่นี่นะ หัวขมำตำเถิกอยู่นี่นะ เอาไปได้พี่น้องเอ้ย เมือบ้านแล้วได้ไป ไปเอ็ดกับข้าว บัดนี้ได้เอ็ดกับข้าวแล้วก็สิรีวิวให้เบิ่งว่า เอ็ดเพื่อกินมื้อนี้ค่ะ ก็ได้ของเฮาที่เฮาเอ็ดมาแล้วเนาะ เออ เอ็ดกับข้าวกับน้ำ เอาขึ้นดีๆ เอ้ย ไป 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 ขึ้น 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 ได้อยู่ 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 เออ ได้อยู่ ลองมื่นอยู่ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ พี่น้องซ้อมไป ขึ้นไม่ได้ มันหนักก้น <laughs> เอา เอ้ย ดึงให้แน่ เอา ไป เมือ โอ้ย เอา เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์เด้อ กดเฮอแน่ เออ กดติดตามได้ เมื่อย เมื่อย พี่น้องซ้อมไป เมื่อยยังมีเมื่อยอย่างไร เมื่อยแดดตายแดดพี่น้อง ฮ้อนแท้นี่ ฮ้อนแท้ เอา เข้ามากันละ กดไลค์กดแชร์ให้ข้อยนี่เด้อ กดติดตามให้ข้อยแน่ อย่าลืมได้ เออ แค่นี้ เอาแค่นี้พี่น้อง เมื่อยหลาย เมื่อยคัก หายใจไม่ออก